วันนี้นะคุ้มค่ามากในการมา เที่ยวกับบอส ตอนนี้นะ บอส จะพาไปเที่ยว ลาว ดีลาวเนาะบอสจะพาไปเที่ยวลาว ตอนนี้เรามาถึงบริษัท ฮองอันห์ยาลายที่ลาว สุดๆลูกมาบ่อยไหม
มาบ่อย
โอ้โห
แต่พี่เจอบอสมาบ่อย แล้วมีเขาเนี่ยที่อื่นโอเคแล้ว
เหรอกี่โค้งเนี่ยกี่โค้ง
มันไม่ไหว ฮะ นี่ว่าลาได้ได้นี่
ฮะ
ว่าลาได้หมดอ่ะ
เอาเรา โอ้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 
Đi Lào mà giống đi Đắk Lắk quá à.
โอ้นี่นะบอส นี่ให้มาดู ให้ดูวิดีโอก่อน มีวิดีโอ presentation ด้วย ทุกคนมาตื่นตาตื่นใจ เดี๋ยวเราไป ดูสวน
Cái chân nha, mà là cái chân núi
เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนกล้วยนะ
nó như là một cánh đồng chuối
1,500 เฮก ตาร์
đó, vô nhìn tới chân núi đó là ra được chân núi
ประมาณ 9,000 ไร่ นี่เข้าประตูแล้ว
à, nên không có thể tưởng tượng được.
เข้าประตูเลย เดี๋ยวบอสจะพาไปดู โรงงาน นะ
Cám heo
หมก
chú bột.
โอ้นี่โรงงานนะที่เก็บกล้วยแล้วก็เอาไปทำอาหาร หมูแฮวอังจวย <laughs> ลามโคหรือว่าลามโคจวยเหรอ ลามโคหรือว่า
Này
ไซหรือว่าไซกับจอแฮว
heo ăn.
อ๋อ อันนี้คือ หมูกินกล้วยจริงๆนะไม่ใช่กินหยวกกล้วยนะพลอย ให้มันแห้งก่อนเอามาอบแห้งแล้วก็มาปั่น
โอ้นี่กล้วยจริงๆนะบอยเนี่ย
บอยมาดูนี่ที่เขามาตับ นี่คือเครื่องสับ อันนี้คือเตาอบ ระวังนะ อันนี้เตาส่งไอ้ความร้อนไปที่ห้องอบ อันนี้มิตรถังนะเป็นคนดูแลกล้วยที่นี่นะดูแล บางเยียงวะบางเยียงเฮกตาร์สวยอะไรอ่ะถัง
1.500.
1.500 1.500นี่ประมาณ1 เฮกตาร์เท่ากับ6 ไร่ 1,500 เฮกตาร์ประมาณ 9,000 ไร่ โอ้ 9,000 ไร่ เห็นไหมอ๋อ 9,000 ไร่นี่คนนี้ number one เลยสวย อันนี้เป็นรำเขาก็ผสมอาหารก็คือเอากล้วยมา ช่วยลุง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  Nhiều người Thái, nhiều người Thái suy nghĩ ăn cây chuối.
À không, trái chuối,
À.
trái chuối cắt ra
À.
sau làm cho khô, dry.
นี่มันบอยตามมาเลยนี่นะ
นี่หมูกินกล้วยจริงนะ
เนี่ยลูกนี่
ไม่ใช่ กินต้นกล้วยนะ
ใช่ไอ้ลูกเป็นคนการันตีว่า
เนี่ยหมูกินกล้วยนะ
บอยมานี่ เมื่อกี้อบแห้งแล้วใช่ไหมก็เอามาทำเป็นเหมือนกับ
อาหาร
อาหารสำหรับหมู
ครับ
ทำเป็นแป้งอ่ะก็คือจากกล้วยนะ บ้านเราเนี่ยกินด้วยลำใช่ไหมลำข้าวพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
หยวกกล้วยแต่ที่นี่กินกล้วยล้วนๆเลย ออร์แกนิก กล้วยหมูฮองจะไร ทาน กล้วยนะ ออร์แกนิก อ๋อ มา
Đi đâu?
ไก่สวย อ๋อ Phải ăn cây chuối, cây chuối giống như ฮองอันห์ยาลาย มีที่ฮองอันห์ยาลายที่เดียวที่หมูทานกล้วยเป็นลูก นะ in the world, right?
In the world, number one in the world.
Number one ก็คือ เจ้าเดียว
The first time.
ในโลกนี้ <laughs> ในโลกนี้ที่หมูของเรากินกล้วยเป็นลูกอ่ะที่เราเป็น โอ้ เมื่อกี้พ่ออันบอกว่าฮองอันห์ยาลายเป็นเจ้าเดียวในโลกที่หมูกินกล้วยจริงๆ
Đó là Gia Lai là như là đầu tiên thế giới duy nhất.
วันนี้เราไปดู อาหารหมูจากกล้วยแล้วนะ แต่นี่ก็คือเป็น โรงงานที่สำหรับกล้วยที่จะส่งนอกแพคเกจจิ้ง ว้านี่คือกลุ่มนักธุรกิจนะที่ บอสได้พามาดู เดี๋ยวก็เราก็ดูห่าง อันนี้คืออะไรลูก
นี่โรงงานกล้วยครับโรงงานกล้วยที่เรา กล้วย
รู้แล้วโรงงานกล้วยไม่ใช่โรงงานหมู เพราะเราเห็นกล้วยอยู่
Giờ là tới chuối cho người ăn, còn lại là chuối cho heo ăn.
อันนี้กล้วยสำหรับคนกินแต่อันนั้นคือกล้วยสำหรับหมู โอ้พูดถูก
Cái xe này chở chuối cho
chuối export
Thì chuối đi Trung Quốc. Xe này hả?
อ๋อ
Đó nè, xe Trung Quốc không nè.
บอ ยอันนี้กล้วยที่จะส่งไปเมืองจีน
Nè, đó biển số Trung Quốc này. Trung Quốc.
อันนี้ก็เป็นห้องเย็นสำหรับเก็บกล้วยที่จะส่งไปเมืองจีน เมื่อกี้เป็นรถจากเมืองจีนนะ อันนี้คืออยู่ที่ลาวนะไม่ใช่ที่เวียดนามนะเนี่ยอันนี้ที่ลาวนะอันนี้ส่งเมืองจีน เบาเล่าได้บ่
Đây.
ฮะ
Đây.
คนลาววะ คนลาวหรือคนเวียด
Lao.
คนลาววะ เอ้าผู้ใดเนี่ย หลานวะโอ้ยนึกว่าเป็น หลานซ้ายหลานซ้ายหลานซ้ายวะ อ๋อหลานซ้าย มือหนึ่งส่งหลายบันไดอ่ะ มือหนึ่งเก็บหลายบันไดอ่ะหลายกองบ่ จักตันอ่ะ ฮะ
Cái bài 50 thùng mà.
เยอะมากโอ้ไป
Đây là kho chuối quay.
Cái này đi Trung Quốc nè.
Nè, người Trung Quốc luôn á, mấy tài xế Trung Quốc á.
Xe Trung Quốc luôn hả?
อันนี้คือรถไปเมืองจีนนะนี่คนจีนนะมาขับบอยนี่
Này Trung Quốc luôn nè.
อืม
โอ้นี่คือส่งเมืองจีนเลย
Đi theo biệt lót nhìn. Biển số là biển số xe của
นี่มาดูป้ายนะป้ายเมืองจีนนะเนี่ย
bay chìm.
ตอนนี้เราจะไปที่ เมืองจีนที่
Đi lại.
Nói gì à?
Hello.
Thế nào?
เขาพูด คนนี้เขาพูดภาษาจีนได้ บอสอยากคุยด้วย
อ๋ออยากคุยด้วยเหรอ น้อยน้อยน้อยเจงน้อยจริง บอสน้อยน้อยเจงจุบุ โอ้นี่เดี๋ยวพาไปชมนะกำลังนะ
Mình có 7 cái nhà máy như vậy ở lại.
Không, không, ở đây thôi, chỗ đây thôi chứ.
Ở đây á, ở đây à,
Ở đây không, ở khu vực này.
อ๋อ
Cái chuối là cái lưng đó. Cái trái cây khác ăn cho vui chứ còn cái chuối là đang no rồi. Như vậy
ฮองยาลายสวยมากแล้วก็นะคุณภาพ สวยฮองยาลาย งอนแดบสวยเห็นไหม แซ่บหลายแซ่บอร่อยงอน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 อ๋อนี่เป็นคนคุมคนเวียดนามแต่พูดภาษาลาวได้แล้วก็ที่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนลาว ก็บอสก็จ้างงาน ให้กับคน ด้วย เอาไข่ ช่วยเนี่ยหมดทงนะบางอย่างกี้ หนึ่งกล่องแพ็คได้13 กิโลสบายดีป่ะ คนลาวคนเวียด คนลาวป่ะ เอาดีว่าคนเวียด
<laughs>
Vô vô về chắc.
คนลาวคนลาว
Để lát nữa hỏi anh Thắng.
เมื่อยป่ะ หาเมื่อยป่ะ หาเมื่อยป่ะ เมื่อยป่ะโอ้ยบ่มีหยังดอกเมื่อยก่อนสนุกกันป่ะ แต่เงินบ่มีหยังดอก เมื่อยนิดๆมายามมาให้กำลังใจนะ ให้กำลังใจบ่เมื่อยเนาะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสู้ๆมาให้กำลังใจบอกว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยแต่มาให้กำลังใจแล้วหายเหนื่อย แล้วเราอยู่ไหนบอย
Trong hiện tại chưa được một nửa công suất nữa.
ดูจนเหนื่อยแล้วกัน
Cái vấn đề
บอยดูข้างหน้าด้วยนะว่าบอสเลี้ยงอะไรอีก
bò bán lấy thịt
เลี้ยงวัว ไม่รู้ว่าเลี้ยงวัวไว้ทำอะไรแล้วนะคนขับบอกว่าเลี้ยง วัวไว้เอา เขาเรียกว่าเอาปุ๋ยจาก
วัว
มูลวัวดู ดิ
Cái lợi thế số 2 là lô này là hàng tại sao đi chu luôn, không khác biệt.
นะ เดินเข้าคอกแล้ว พอดีมาช่วงเปลี่ยนเข้าคอกพอดี เลี้ยงวัวเพื่อเอา มูล ไปทำปุ๋ย ใส่กล้วย
บายบาย
ที่นี่ จะมีการบริหารจัดการน้ำ นะค่อนข้างใช้น้ำเยอะ บอส บอสlà có suy nghĩ làm bóng đá dễ hơn đó, bắt trồng chuối đó.
Làm bóng đá dễ hơn cái trồng chuối vậy.
Mà Zico nói cảm giác làm bóng đá dễ hơn trồng chuối.
Làm bóng đá dễ hơn trồng chuối.
Mỗi người có một cái không.
À, bò được làm việc có làm nhiều.
Đây bù đất mới. Cái này thì cỡ cuối năm thu hoạch. Tuần đúng không? Coi như là cách đây cỡ 4-5 tháng là tiêu rồi đó. Thì sang năm chừng nào đưa qua
Trồng chuối, bò đức trồng chuối.
Biến mất luôn.
คือบอสบอกว่าล่ามทำฟุตบอลนะ น่าจะง่ายกว่า บอยนี่คือแหล่งน้ำ วันนี้เรามาที่ลาวมาชม สวนกล้วยแล้วใช่ไหม พักที่อัตตปือก่อน พักที่ไหนรู้ไหมฮองอันยาลายฮองอันอัตตปือ นะ โรงแรม ของบอสเราเอง นะ บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ